ที่นี่คือตลาดโต้รุ่งขอนแก่น เป็นตลาดขายอาหารรอบดึกที่อยู่คู่คนขอนแก่นมาอย่างยาวนาน พ่อค้าแม่ค้าจะมาตั้งร้านขายอาหาร ขายกันตั้งแต่ประมาณ 5 โมงเย็นจนถึงตี 2 พิกัดสี่แยกรื่นรมย์ ป่ะ แนะนำร้านอาหารกันครับ ร้านแรกชื่อเย็นตาโฟแมทริว ขายเย็นตาโฟชามยักษ์ อยากรู้ว่าชามใหญ่แค่ไหน ลองสั่งพิเศษดูครับ ร้านนี้ผัดไทยรสเด็ดมาก ชื่อร้านผัดไทยกระทะยักษ์ หอยทอดกระทะร้อน ขายไม่ทันแล้ว ร้านนี้เป็นร้านประจำนะครับ ผมมากินบ่อยมากๆ การันตีความอร่อยให้เลย ตรงนี้คือร้านอาหารตามสั่ง ชื่อร้านป้าจ่อย อร่อยมาก ได้เยอะ รสชาติภัตตาคาร ราคาตลาดโต้รุ่ง ต้องมาลองครับ ร้านข้าวมันไก่ชามยักษ์ร้านนี้ให้เยอะ ร้านแม่พลอยคอหมูย่าง มีคอหมูย่าง ตับหวาน น้ำตกลาบหมู ร้านแจ่มแมลงทอด คุณกบเกตลี่คอหมูย่าง ร้านข้าวขาหมูคุณย่า ร้านนี้เป็นร้านใหม่ผมยังไม่เคยกิน เดี๋ยวจะไปลองครับ ร้านนี้ดังมาก ชื่อร้านฉลุยลูกชิ้นปลาระเบิด ตอนสั่งลูกชิ้น แนะนำให้ชวนแม่ค้าคุยนะครับ เพราะแม่ค้าเขาจะงงเวลานับแล้วเราจะได้เยอะไง เพราะเขานับผิดนับถูก ผัดไทยหอยทอด ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ ขายดีมาก อร่อยมาก มาต่อกันที่ร้านส้มตำ ร้านนี้ชื่อร้านส้มตำแม่จึ๊ก นี่ก็ส้มตำ ชื่อร้านส้มตำแอบแซ่บ ร้านขนมจีนหรรษา น้ำยาไทย น้ำยาลาว มาขอนแก่น อยากสัมผัสร้านอาหารแบบชาวบ้านชาวบ้าน แนะนำให้แวะตลาดโต้รุ่ง มีอาหารให้เลือกกินเยอะมากๆ อร่อยทุกร้าน และที่สำคัญราคาไม่แพง ชาวขอนแก่นที่มาเดินตลาดโต้รุ่งบ่อยๆ มีร้านไหนเป็นร้านประจำ หรืออยากจะแนะนำร้านไหน คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ